Deep in the shadows I know it's hard to put one foot in front of the other uh -huh. so far is the echo where do we start you can learn to discover a million stars here in the shadows I know you're scared take my hand together สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมาดาติงอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่แบมแคนาดาหิมะยาวนานนะคะ จูนลาลตะลกระดาจะเป็นฤดูร้อนนะคะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามให้มาดามติงด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครให้กับมาดามติงดูฮันเตอร์ค่ะฮันเตอก็ันนอนแอ่งแม่งอยู่ห้องนอนส่วนตัวของฮันเตอร์ดูฮันเตอร์ค่ะ ออ,ออกเงินให้ไหมฮันเตอร์ไปใไนไปด้วยขอช่วยสองบาทนะมีไหมสองบาทหรือสองดอลนีน่นำำยอยนนี อู่ในแแบมนะคะอุทยานแห่งชาติแบมคะ่ะที่รัฐอัลเบอร์ตานะคะมาดามติ้งถ่ายทำคลิปนี้เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะก็ทยอยลงคลิปเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันที่มาดามติ้งได้โพสต์คลิปนี้ลงนะคะฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ถ้าชอบก็บกดไลค์กดแชร์กด subscribe s u b สไ r i b e ให้ด้วยค่ะ ของนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวนะคะอยู่หา่างตัวเมืองแบบไม่มากนะคะสามารถที่จะเดินขึ้นมาได้นะคะเดินขึ้นมาชมได้ ระวังลื่นเลยค่ะคุณผู้ชมกลัวนะคะกลัวลื่นเป็นน้ำแข็งค่ะกลัวกลัวมากมากเลยค่ะกลัวลื่นค่ะไม่กลัวไม่กลัวจมน้ำนะคะเพราะว่ามนนันเป็นน้ำแข็ง Do you wanna know? <laughs> well, I've been thinking about you And I think I have to listen Because <laughs> The sun is up, it's a beautiful day My beginning will be as bright as the sun Come, won't you come along? And it feels so right It's like luck is raining on me ใกล้ถ้ำแล้วนะคะสี่โมงเย็นแล้วะค่ะมาดามติ้งก็จะกลับแคลกรีแล้วนะคะเป็นวันเดทริปหรือว่าเดย์เดย์วันนะคะสำหรับการท่องเที่ยวของมาดามติ้งวันนี้ ก็จะเดินทางกลับแคลกะรีแล้วค่ะชอบก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์นะคะอย่าลืมค่ะช่วยกดกระดิ่งกิ <All> day, ้งกิ้งให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะเพือจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ mm hmm. เพื่อเขาล็กอกกี้ ดูสิคะคุณผู้ชมสวยไหมคะเมืองแบมค่ะไปช้าๆก็ได้ไคุณตากล้องคอณคุณตากล้องคุณคนขับรถจะได้เก็บภาพสวยๆของเมืองแแบม ก็ยังมีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะร้อนจะหนาวคนก็มาเที่ยวเต็มนักท่องเที่ยวไม่เคยขาดเลยค่ะมาดามติงคนหนึ่งค่ะที่ชอบมาเที่ยวแบบม,มาได้ตลอดฤดูทุกฤดูค่ะไม่ว่าจะเป็นหนาวเป็นร้อนมาดามติงมาได้ตลอดค่ะดูสิคะคุณผู้ชม ตอนนี้สี่โมงจะ5้าโมงแล้วนะคะห้าโมงเย็นคนก็ยังเที่ยวเยอะนะคะชมวิวสวยๆด้วยกันนะคะมาดามติ้งให้ดูชัดๆเลยะคะ่ะเทือกเขาล็อกกี้อีกส่วนหนึ่งของเทือกเขาล็อกกี้ค่ะถนนเมนใหญ่เมนหลักนะคะของ แบน,นี้ก็หมดแล้วลายหมดแล้วค่ะแบมนะคะคุณผู้ชม คนญี่ปุ่นมาเช่านะคะมาเช่าพื้นที่ของแบมนะคะเขาเช่าทำธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะนัก,นกท่องเที่ยวญี่ปุ่นก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะอย่างที่มาดามติ้งเคยบอกนะคะว่าแบมจะไม่มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนนะคะ ส่วนมากจะเป็นโรงแรมเป็นธุรกิจห้างร้านไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวคะ่ะตอนนี้มาดามติงก็ออกจากตัวพาวเซ็นเตอร์แล้วนะคะจะเป็นทางกลับบ้านของมาดามติงคือแคลกะรีนะคะจากบ้านมาดามติงมาที่แบมก็หนึ่งชั่วโมงก,กว่าๆคะ่ะ ชั่วโม,มงเสร็จๆค่ะไม่ไกลมาดานติ้งกเลยมาได้บ่อยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวบ่อยๆได้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอัลเบอร์ตานะคะอัลเบอร์ตาถ้าภาษาบ้านเราก็คือจังหวัดใช่ไหมคะแต่มันใหญ่เขาก็เลยเรียกเป็นรัฐอัลเบอร์ตาใช่ไหมคะคุณผู้ชมเหมือน ที่อเมริกาเขาก็เรียกรัดแดนลัดมีนะคะที่นี่ก็เหมือนกันคะ่ะจังหวัดใหญ่อัลเบอร์ตาก็คือจังหวัดแคลกอรีก็คือซิตี้นะคะเป็นเมืองเป็นอำเภอคะ่ะเมืองที่มาดามติงอยู่ก็เปรียบกับอำเภอแต่ว่าอำเภอเขาใหญ่กว่าจังหวัดของเราเลยคะ่ะจังหวัดของเขาก็เกือบประเทศหนึ่งของไทยเรา กว่างใหญ่ไพศาลนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปของมาดามติ้งก็กด, like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยคะ่ะ ดีค่ะคุณผู้ชมสามีบอกให้ไหวค่ะแล้วก็ตัวเมืองแคนมอลนะคะเจอกันได้ในคลิปต่อไปอีกนะคะคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะติดตามได้เป็นกำลังใซื้อน้ำยา,ยาด้วยน้ำ,นำยาหยอดตา